ปลานกแก้วอ่ะ มันเหม็นเขียวเนี่ย
เออ
รู้แต่เมืองไทยอะแพงแต่ว่า
ดูนกแก้วที่เนี่ย ตัวเป็นหมื่นหรือเปล่า
ปลานกแก้วตัวใหญ่
โอ้โห ไหนมึงดูนกแก้วให้ดูหน่อยสิเนี่ย เออเนี่ยนะ เอา แต่นี่อร่อย อ่ะ นกแก้วดูสิ เนี่ยนะ โอ้โห สีฟ้าด้วยเนี่ย ตัวนี้ไหนมึงลองมาวางดิ วางบนนี้ดูที่เนี่ย แม่นกแก้วตัวนี้กูก็ทำกินไม่เป็นซะด้วยดิ แต่เขาว่าอร่อยกันนั่นน่ะ แพงนั่นแหละนะนกแก้ว
อันนั้นปลากระพง
เออ ไอ้หน้าลายเรา โอ้โห สองตัวก็ 10 โลแล้วนะ
Chotene.
ตัวละโล เอาด้วย
เขาเอา
ตัวนี้อร่อยนะ ต้มซีอิ๊วทอดก็อร่อย
12
ราดพริกก็อร่อย
12 กิโล
เขาเอาปลาอร่อยมาให้เลยนี่
เออ มีแต่ปลาดีนั่นแหละ นกแก้วก็ดีนะ นกแก้วตัวเนี้ย แต่ไม่เอาแล้ว กูกินไม่เป็นไอ้เหี้ยนกแก้ว แต่กูรู้ว่ามันแพงนะปลานกแก้วเนี่ย บ้านเราหากินไม่ได้นั่นแหละ เออ ปลาเก๋านี่ก็อร่อยนะ เก๋าดำๆ อย่างเงี้ยเนี่ย แม่นี่อร่อยเนี่ย อร่อย อร่อย โอ้โห ตัวนี้กี่โลเนี่ย เนี่ย มึงดูคือ balance เนี่ย
ตัวนั้น 6
โอ้โห ตัวนี้
6 กิโล
โอ้โห ตัวนี้ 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 ใช่
ตัวเดียว 6 กิโล
ตัวนี้ละโคตรอร่อยเลยเนี่ย เห็นไหมจุดฟ้าเนี่ย เคยเห็นไหมล่ะ
อันนี้
กระพงจุดฟ้าเนี่ย มันก็คาวๆ หน่อยเนี่ย เห็นไหม หน้ามันลายๆ เห็นไหม เห็นลายบนหน้าไหมเนี่ย เราเรียกไอ้หน้าลายเนี่ย สดไหมเนี่ย สดไหม มาดิ มึงดูคางนี่
สดสด
เออ สดอยู่เว้ย สด โอ้ มาใหม่ๆ นี่
เออ ตาใส
สดสด เอา เอา มึงบอกให้เด็กเอาไปเก็บด้วย เอาไปใส่ล้างนั่นน่ะ เดี๋ยวเอาไว้ทำพรุ่งนี้นะ วันนี้มันเหนื่อยแล้ว แหม เหลือนกแก้วตัวเดียวเว้ยเหี้ย กินไม่เคยกินเว้ย ต้องไปดูอ่ะ เขาเอามาทำอะไรกินปลานกแก้วอ่ะ ฮะ
เหม็นเขียว
เฮ้ย ไม่เหม็นหรอกบ้า ปลาแพงนะนกแก้วเนี่ย เขากินกันนะ แต่เรากินไม่เป็นเนี่ย สดจนเนี่ย เขาว่ามันอร่อย เราก็ไม่รู้ มันมีหลายพันธุ์นกแก้วอะ บางทีบางตัวมันเป็นเหลืองๆ เออ แต่ไอ้ตัวไอ้พันธุ์แพงใส่จะตัวฟ้าๆ เนี่ย ที่นี่นกแก้วเยอะนะ มาดานกแก้วตวงเป็นกะละมัง เอาได้นะ ไปถ่ายมา
Mister vavo mpangile merda. Nwile ora neeheriye atthu anatwa mmwili.
อ่ะ คาจู้เนี่ย เอา
Mister Jingwa pia ro.
ไม่เป็นไรละ
มาชิม
300 quanto? 50. 4375.
ไอ้ไหนไหนเอากดซิกดมือมันเลอะไอ้เนี่ย
4,375.
มือมันเลอะอ่ะมันว่าไงเนี่ยทอยเนี่ย ให้ซีนหรือเปล่า
อันนี้ใช่ Era 12 quilos e meio, né?
เออเอาต่อมันเท่าไหร่วะ
Vezes 3,
2,000 นะ
350. 4075.
ไม่เป็นไรหรอก เอามาทอดกินมั่ง
Nsuruku.